สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเราอีกแล้วนะคะห่างหายไปนานมากนะคะ วันนี้ก็จะกลับมาแกะพัสดุนะคะ ที่จริงก็คือก่อนอันที่ผ่านมาที่แบบไม่ได้อัดคลิปนะคะ ก็มีพัสดุเหมือนกันนะคะ
อันนี้คือแบบต้องไปนั่งลบรูปลบอะไรลบวิดีโอบลาบลาออกเพื่อที่จะต้องอัดคลิปนะคะ ที่หายไปก็คือไม่สามารถอัดคลิปได้แล้วแบบเมมเต็ม อันนี้คือต้องแบบรีบอัดรีบเสร็จนะคะ
พอดีว่ามีพัสดุมาส่งนี่ อันนี้คือดองไว้ก่อนอันนี้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นลิปนะ แล้วก็อันนี้เป็นสกุชี่นะคะ ซึ่งเป็นสกุชี่ที่แบบอยากจะแกะมากๆเลยจริงๆแบบรอคอยมากๆนะคะ โอเคมาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ไม่พูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะตัด พัสดุแรกนะคะมาจาก แอล ยู แอล Squishy นะคะ หรือว่าพี่ครีมนั่นเองเนาะอืมก็เดี๋ยวไปแกะกันเลยนะคะ อันนี้คือพี่ครีมปล่อยลิปนะคะ ก็เลยแบบแน่ <laughs> ก็เลยโอเคจัดมานะคะ ก็เดี๋ยวนะไม่เหมือนใช่ปะคือแบบห่อมาดีงามมากนะคะ นี่เลยนี่ค่ะทุกคนก็คือแบบโอ้โหห่อมาแน่นหนามากๆเลยนะคะ เป็น โฟร์ ยู ทู ใช่ปะ โฟร์ ยู ทู เบอร์ วาย เอ็ม สิบ นะคะ My สี My Heart ใช่ปะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพัสดุมาจาก Ig เปรี้ยว จี จี เปรี้ยว underscore จี จี นะคะร้านนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะคะ คือแบบเทปน่ารักมากเลยดูดิ อันนี้คือแบบส่งแฟลชมานะคะ ของพี่ครีมก็ส่งแฟลชมาเหมือนกัน
Oh my god.
ชาดา ก็คือเห็นแต่ด้านหลังเลยนะคะ เพราะว่าเราแกะด้านหลัง <laughs> ไม่กล้าแกะด้านหน้านะคะ คือแบบเทปน่ารักมากเลย โอเคค่ะทุกคนชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เป็นโรแมวนะคะ คือแบบน่ารักมาก อันนี้เป็นโรแมวสีมิ้นท์ใช่ปะ เขาเรียกสีมิ้นท์ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโรแมวสีชมพูนะคะ คือแบบน้องแบบกลับหัวกลับหางมา ต่อไปนะคะก็จะเป็นโรแมวสีนี้คือแบบโอ๊ยดีงามมากแก นี่ชอบสีนี้มากเลย แล้วก็นิ่มมากนะคะตัวนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทาร์ตนะคะ สีม่วง ทาร์ตโรลลี่สีม่วงนะ แบบกลิ่นหอมมาก อืม แล้วก็ของแถมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากนี่ ของแถมจะเป็นบันอั่งเปาใช่ปะเขาเรียกว่าบันอะไรนะ นั่นแหละ นี่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค ของวันนี้ก็มีแค่นี้เลยนะคะ ไว้ยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกนะ เพราะว่าแบบรอพัสดุอีกประมาณแบบหลายยี่สิบชิ้นเลยนะทุกคนอีกหลายยี่สิบชิ้นเลยนะ ฟังไม่ผิดใช่ทุกคนหลายยี่สิบชิ้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา อัดพัสดุอัด <laughs> แต่ก็จะมาอัดคลิปแกะพัสดุให้ดูกันอีกนะคะ แล้วก็จะมาแบบมาทำคลิปกันมารับคำท้าหลังจากที่แบบไม่ได้ทำคำท้ามานานมากนะคะ หรือว่า จะทำ คิว แอนด์ เอ ด้วยนะคะ ก็คือสามารถเม้นถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมคำถามจากแบบหลายๆคลิปอะไรอย่างนี้มาตอบในคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะ คือนี่คือเปิดรับ คิว แอนด์ เอ ด้วยเลยนะคะ ก็สามารถถามไปได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำท้าอะไรนะคะ ก็คือท้าไว้ได้เลยนะคะ รวมถึงคำท้าเก่าๆด้วยนะ เดี๋ยวจะกลับไปดูนะคะ แล้วก็เอามาทำในคลิปต่อไปนะคะเราคือเราต้องรีบพูดนิดนึงนะคะว่าแบบเดี๋ยวอ่ากล้องมันจะตัดนะคะ คือมันเต็มนะ เออนั่นแหละ โอเคนะคะยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย